สวัสดีค่ะ อร่อยค่ะน้องมาค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจยายเล็กเนาะน้องกาซ่าเนาะ ขอบพระคุณค่ะ ยังอยู่ที่ทำงานอยู่ใช่ไหมน้อง เห็นไปทำงานแต่เช้าเลยเมื่อเช้าเนี่ย ไปเช้าเช้ารถไม่ติดเนาะ ไม่ค่อยเห็นมีรถเลยยายเล็กไปดูอะ รถไม่ค่อยมีเนาะน้องกาซ่าเนาะ ไปเช้าเช้าอ่ะดี รถไม่ติดยายเล็กว่า เห็นไปทำงานแต่เช้าเลยเพื่อนๆน้องกาซ่าน่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คนงาม มาเด้อมากินกับยายเล็กค่ะ Welcome ค่ะ welcome ค่ะ อร่อย ขอบพระคุณนะคะ love 21ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ยายเล็กกินข้าวเสร็จต่อด้วย ขนมจีนน้ำยากะทิค่ะกะทิไก่นะคะ น้องกาซ่าก็ทักทายน้องดา น้องตาลก็บอกว่าวันนี้คุณครูทำก๋วยจั๊บให้กิน อ๋อเหรอลูก กินเส้นเหมือนยายเล็กเลยอ่ะหนูอ่ะ กินลูกกินกินกินดีๆกินดีๆกินอิ่มยังเนี่ย น้องกาซ่าก็ทักทายแม่น้อง น้องดาก็ทักทายพี่กาซ่ามา เรื่องงาน5 โมงน้องกาซ่าบอกนะคะ ขอบพระคุณค่ะน้องกาซ่าขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณรอบ22นะคะ คุณสังเวียนสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณสังเวียนแซบค่ะ คุณสังเวียน มากินน้ำกันได้ค่ะ คุณสังเวียน แซบค่ะแซบมาได้ค่ะมาได้ค่ะ มากินกับยายเล็กยายเล็กกินข้าวไปแล้วได้ตาดหนึ่งกับข้าวเหนียวพูด บักหลายหนึ่งนี่กินกับอหย่างเกาะ อันนี้ปลานี่ค่ะนี่นี่นี่กุนเชียงปลายายเล็กเอาน้ำทอดเนาะค่ะเนาะจะได้บีบน้ำมันออกเนาะค่ะเนาะ กับแจ่วพริกสดแซ่บแซ่บพี่น้อง กับต่อด้วยข้าวปุ้นเนี่ยค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะ คุณสังเวียน ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เนาะ ขอบคุณหลายๆกินต่อค่ะพี่น้อง อุ๊ยไก่คือตอนใหญ่แท้ยายเล็กขออนุญาตใส่มือจับเด้อค่ะเด้อ นี่ อุ้ยเปื่อยพี่น้อง เปื่อยก๊อบก๊อบ โอเค น้องยงสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะน้องยง มาทานด้วยกันค่ะ น้องยงจ๋า ทานกับยายเล็กมา มาค่ะมาค่ะ อร่อย <laughs> อร่อยมาก โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องตาล ยงก็ทักทายพี่กาซ่าทักทายน้องตาลทักทาย พี่ดามานะคะ น้องดาก็ทักทายคุณยง นะ น้องกาซ่าก็ทักทายน้องยง น้องออมสินก็อร่อยค่ะแซ่บค่ะน้องออมสินขอบคุณนะคะ คุณดาสวัสดีค่ะจากน้องออมสินนะคะ น้องตาลวันเกิดยังให้กินอร่อยมากค่ะ เพราะว่า หนูกินตั้งแต่เที่ยงอ๋อเหรอคะ น้องสาวตุ้มสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่พาไปเที่ยวสวิตอุ้ยเป็นตาหนาวแห้งเยเล็กไปอยู่บ่ได้ดอกน้องสาวตุ้ม สุดยอดอุ้ยมีตาหิมะเต็มภูเขาเลย ไม่เอาไม่ไป น้องสาวตุ้มอย่ามาบังคับยายเล็กไปนะเพิ่นว่าบ่ <laughs> จะไปเสียเพิ่นไปเนาะน้องสาวตุ่มเนาะ ตั้งแต่ตั๋วเครื่องบินไปสวิตกับพ่อแห้งล่ะ แถมสิไปเสียอันค่าไปเที่ยวภูเขาแพงๆนั่นอีก สิมีเงินบ่ยายเล็กแฮงบ่มีเงินดอกเดียว มาค่ะกินข้าวปุ้นค่ะน้องสาวตุ่มน้ำยากะทิไก่ค่ะแซ่บๆอร่อย อร่อยค่ะ